แต่งตัวเพื่อชีวิตกลุ่มเด็กแปลกแยกที่ฟังเพื่อชีวิตในโรงเรียนอัสสัมชัญยุคนั้นก็ไม่พ้นความเชื่อแล้วก็ทำเป็นเสียงน้าแอดคาราบาวชีวิตมันต้องเดิน <laughs> แข่งรายการที่เขาแข่งกันเผื่อเขาบอกว่าไอ้หนุ่มมีเพลงของตัวเองไหมลองเล่นให้ฟังจริงๆแล้วผมอยากมีคอนเสิร์ตแบบยี่สิบห้าปีพงศิษฐ์คัมภีร์อะไรแบบนั้นนะผมอยากมียี่สิบปีมนัสวีตัวจริงพี่ตลกกว่าเพลงที่หนูฟังคนเรามันก็ไม่มีใครเศร้าตลอดเวลาผมจบบริหารโลจิสติกส์นักบริหารที่พกกีตาร์ไปมหาลัยทุกวัน ถ้าเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักเราน่าจะเป็นเพลงความรู้สึกของตัวฉันคือมันถูกดังในแพลตฟอร์มโซเชียลโซเชียลหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนมันดังในเรื่องของ
ครับ
intro ไวโอลิน
อืม
ของพี่ตุ๊กก็เลย
คนจำได้
ใช่ใช่คนก็เลยแบบตามหามันว่ามันคือเพลงอะไร
ครับ
เธอยังอยู่ตรง นั้น เธอยังอยู่กับฉัน อยู่ในความทรงจำครั้งเก่าแล้วก็ทำให้อีกพวกเพลงโลกที่แบกไว้พวกบิดเบือนอะไรเงี้ยก็ถูกมีคนถูกใช่ครับ
ตามมา ทำไมต้องเป็นมนัสวีครับ มันมีที่มาที่ไปยังไง
จริงๆมันมันก็มีหลายชื่อที่ตอนนั้นอยากจะตั้งแล้วก็ทำกับเพื่อนจริงๆไม่ได้อยากเอาชื่อตัวเองหรอกตอนนั้น ถ้าจะไม่ผิดตั้งกับเพื่อนเล่นๆกับกับเพื่อนที่เป็นมือกีตาร์คนเก่าคือเกิดพศเดียวกันตอนแรกจะได้ใช้ชื่อว่าวงสองห้าสามแปดแล้วแล้วก็มีรุ่นพี่บอกว่าโอ้เอาชื่อมึงนี่แหละดีแล้วอะไรเงี้ยชื่อเพราะด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกโอเคเอาเอาชื่อนี้ก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาแบบนี้ดีที่มันไม่ใช่สองห้าสามแปดอะไร
รู้สึกไงครับที่วันนี้เพลงของเราวงของเราเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา
อันนี้เท่ากับเขาเรียกว่ากำไรของผู้เขียนเพลงนะเพราะว่าพอเวลามีคนฟังแล้วก็มีคนร้องได้เยอะๆเนี่ยมันก็ดีใจคือแบบแทบจะน้ำตาไหล ทุกครั้งที่ที่เวลาศิลปินเขาบอกว่าอ้าวช่วยกันแล้วคนทั้งร้านมันร้องได้คือแบบคือมันเป็นความรู้สึกที่ที่ดีมากเลยอะไรเงี้ยผมชอบความรู้สึกแบบนั้นก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ที่ทุกคนแบบ support วงที่ทุกคนชื่นชอบ
บังมองปลายทางของการเดินทางของมนัสวีนี้ไว้ยังไง
จริงๆแล้วผมอยากมีคอนเสิร์ตแบบยี่สิบห้าปีพงศิษฐ์คัมภีร์อะไรแบบนั้นนะ <laughs> ผมอยากมียี่สิบปีมนัสวีอะไรแบบนั้นนะเอออยากมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองสักครั้งหนึ่งครับ
เออ เออเออ อืม อืม
ปีนี้อายุยี่สิบเก้าครับผมเกิดและโตที่กรุงเทพแต่ว่าพ่อเนี่ยเป็นคนขอนแก่นแม่เป็นคนร้อยเอ็ด
ชื่อบังนี่เป็นชื่อจริงๆไหม
เป็นชื่อเขาเรียกว่าเป็นฉายาครับฉายา
<laughs>
เพื่อนๆเรียกสมัย
เออ
ม.ต้น
ครับ
แล้วก็แบบติดฉายาวเลยจริงมีอีกชื่อหนึ่งแต่ว่ามันดูเท่ไปหน่อย
<laughs>
<laughs> คนอาจจะไม่คุ้นชินเลยซะด้วยซ้ำ
เออ
มาชอบดนตรีในตอนโตแล้วก็คือสมัยมต้นก็เคาะโต๊ะเคาะโต๊ะร้องเพลงเพื่อนยอร้องเพราะนั่น
อ่า
มันจะเป็น step แบบนี้ครับสำหรับคนที่เฮ้ยกูก็ร้องเพลงได้นี่นาอะไรเงี้ยมปลายก็มีวงดนตรี
อ่า เออเออ ครับ
ทำวงกับเพื่อนแต่ว่าช่วงนั้นเขาเรียกว่าเพื่อนเนี่ยมีวงอยู่แล้วแล้วก็มีทีมของเขาครบแล้วมีนักร้องแต่ผมเนี่ยเขาเรียกว่านักร้องหลังม่านก็คือจะช่วยเพื่อนร้องเสียงหลบอย่างเช่นแบบยกตัวอย่างแบบเพื่อนร้องตลอดชีวิตเราก็จะร้องแค่วีด
อ่า
ฉันเชื่อในสิ่งที่คิด
ฟิลคอรัส
อ่าไม่ไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่คอรัสด้วยแบบว่าเป็นแอบร้องช่วยเพื่อนเผื่อเพื่อนเสียงตกแล้วก็โผล่ไปพร้อมยุคนั้นก็ต้องยอมรับว่าไม่พ้นเพลงของเขาเรียกว่าเด็กๆมัธยมก็คือความเชื่อ
อ่า
Body Slam ผมก็ออกไปด้วยความเป็น แต่ว่าผมเป็นคนชอบฟังเพลงเพื่อชีวิตอยู่แล้วผมชอบฟังพี่ปูพงษ์สิทธิ์
อืมอืม ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าลุงข้างบ้านเนี่ยชอบเอามาให้ฟัง
อืมฮะ
ก็เลยก็เลยชอบแล้วก็ฟังมาเรื่อยๆ หลังจากเมื่อกี้ที่เราร้องอยู่หลังม่านเราก็ได้ออกไปข้างนอกด้วยการเป็น
อ่า
นักร้อง featuring แล้วก็ทำเป็นเสียงน้าแอดคาราบาวชีวิตมันต้องเดิน ตามหาความฝัน เพื่อแบบเฮ้ยมันก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยงั้นก็เอาตามนี้แหละอะไรเงี้ยก็เลยก็เป็นนักร้องสองคนกันมาอยู่งั้นแต่งตัวเพื่อชีวิตในโรงเรียนที่เป็นเขาเรียกว่าผมเรียนม.ปลายคือ
เออ อ่า
เอ ซี ซี ก็คืออัสสัมชัญพาณิชย์แล้วก็กลายเป็นกลุ่มเด็กแปลกแยกที่ฟังเพื่อชีวิตในโรงเรียนอัสสัมชัญในยุคนั้นนะในในยุคนั้นในรุ่นนั้น
อืมแฟชั่นช่างกล อืม อ่าอ่าอ่า
ชีวิตผมเนี่ย contrast มากกับดนตรีพอมหาลัยปุ๊บมาเปิดร้านเหล้าเล็กๆอยู่กับเพื่อนที่ เจ เจ Green เป็นนักเรียนเขาเรียกว่านักเรียนผมจบบริหารโลจิสติกเรียนจบบูอิกเขาเรียกว่านักบริหารที่พกกีตาร์ไปมหาลัยทุกวันแล้วก็เล่นเล่นดนตรีไปเรื่อยๆแบบแต่งเพลงไปเรื่อยร้องเพลงให้เพื่อนฟัง คือผมอะก็ก็มีปณิธานอะไรแปลกๆอยู่ก็คือผมอยากหาเงินด้วยวิธีการร้องเพลงอย่างเดียวมันก็เลยแบบหล่อเลี้ยงให้เราแบบทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆด้วยวิธีไหนก็ได้
อืม ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน
ใช่เพื่อที่จะแบบ
อืม
ให้ตัวเองได้มาอยู่ในจุดจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไอตอนที่เราตั้งปณิธานกับตัวเองตอนนั้นเรารู้ไหมว่ามันจะไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายหรอก
รู้
อืม
แล้วก็ เหมือนเขาเรียกว่าแบบมันเลือกแล้วอะผมก็ ผมไปมาเยอะมากเลยนะผมผมแบบแข่งรายการที่เขาแข่งกันทุกวันนี้ส่งออดิชั่น
อืม อืม
ทุกซีซั่นไปรายการประกวดไปรายการที่มันเกี่ยวกับเพลงทุกอย่างเลยที่แบบพอจะไปสมัครได้ขี่มอไซค์สะพายกีตาร์ไปสมัครเพื่อที่แบบว่าเผื่อมีคนเห็นอะไรเงี้ยเราจะได้แบบว่าเผื่อเขาบอกว่ามีเพลงเป็นของตัวเองไหมแล้วผมก็คงจะได้แบบใช้พื้นที่ตรงนั้นแบบ
อืม อืม อืม
present เพลงตัวเองอะไรเงี้ย
มีโอกาสได้เข้ารอบไปถึงตรงนั้นบ้างไหม
มีโอกาสได้เข้ารอบไหมคือมันมีหลายการหลายประเภทมากนะที่ผมไปสมัคร
อืม
The Voice
Voice อ่า
The Voice ก็ เข้ารอบนิดนึง
อ่า
แบบยังไม่ถึงไปออก
ยังไม่ถึงปลาย
ใช่ครับยังไม่ถึงไปออกทีวีแล้วก็มีไป
อืม
X Factor X Factor Thailand ของ Workpoint ก็ก็ไปแข่งอยู่ช่วงหนึ่งก็เข้าไปสักได้อยู่ร้องอยู่สักเข้ารอบหนึ่งประมาณสองรอบแล้วก็ตกรอบถ้าช่วงมหาลัยก็จะเป็น
ครับ อืม
I Can See Your Voice นักร้องเสียงเพี้ยนเสียงเพราะอะไรเงี้ยมันมีหลายรูปแบบนะมีทั้งแข่งด้วยมีทั้งแบบโชว์เพื่อที่จะแบบว่าร้องเพลงเพราะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ครับ อืม อะไรก็ได้ให้คนเห็นเรา
ใช่ใช่ครับแบบแบบนั้นแบบคิดแบบนั้นเลยคิดแบบเด็กๆเลยแบบกูต้องทำอะไรก็ได้ออกรายการอะไรก็ได้หรือต้องทำอะไรก็ได้ต้องไปเล่นเปิดหมวกก็ได้หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คนเห็นว่าเอ้ยไอ้นี่มันร้องมันเล่นดนตรีเป็นนะมันมันมีเพลงเป็นของตัวเองหรือเปล่าวะเพื่อให้คนถามแบบนั้นนะว่าแบบไอ้หนุ่มมีเพลงของตัวเองไหมลองเล่นให้ฟังซิอะไรเงี้ย
มากที่สุด อืม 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 อืมอืม อืม อ่า อ่า
รอจังหวะคนพูดแบบนั้นอยู่อะไร <laughs> เพื่อที่แบบเฮ้ยผมมีเพลงแต่งนะครับเล่นให้ฟังอะไร
แต่ มีไหมคำถามนั้น
<laughs> ไม่มีครับก็
ก็ยังไม่มี
มีก็มีแค่เพื่อนที่ถามว่ามึงแต่งเพลงอะไรได้บ้างแล้วร้องให้กูฟังหน่อยได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
ถ้าไม่ได้มาเป็นมนัสวีแบบตอนนี้คิดว่าตอนนี้จะทำอะไรอยู่
ผมอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเถ้าแก่เจ้าเจ้าของร้านแก๊สของพ่อเฉยๆ
อ่า
<laughs> ปกติเออหรือว่าเป็นคนล้างรถธุรกิจของแม่หรืออาจจะเป็นจริงๆผมอยากเป็นพ่อค้าด้วยนะผมอยากเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวอันนี้พูดจริงนะไม่ตลกนะอยากเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวกับคนขายลูกชิ้นแต่สิ่งที่ไม่เฮี้ยที่สุดสำหรับผมคือผมไม่รู้ว่าไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวเวลามันสุกกับไอ้ลูกชิ้นเวลาสุกมันเป็นยังไง
อ่า อืม
ขอให้มีความสุขกับ
พี่บังเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย คนซี่เกตครับ
จริงๆเป็นคนแบบไหนกันแน่
เป็นคนชอบดูตลกเฉยๆจริงๆแล้วเพราะว่าคนคนตลกเนี่ยเราจะเศร้าที่สุดมันเป็นกลไกการปกป้องตัวเองเล็กน้อยว่าเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าเราเป็นคนแบบอ่อนไหว
อ่า อ่าอ่า เศร้าอยู่ข้างใน
ใช่ครับในเรื่องของความรู้สึกแกล้งเป็นคนตลกบางคนเขาก็คาดหวังแบบนั้นเขาก็บอกว่าตัวจริงพี่ตลกกว่าในเพลงที่หนูฟังอะไรเงี้ยแบบ
<laughs> เออ เออ
ผมก็เลยบอกอ๋อ เราก็ซีเรียสแค่ตัวเพลงก็พออะไรเงี้ยเราเจอกันก็สนุกสนานก็ได้แบบ relax relax อะไรเงี้ยไม่ต้อง
อ่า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  อ่า อ่า มันไม่ต้องเศร้าตลอดเวลาก็ได้ปะชีวิตนะ
ใช่ใช่ใช่คนเรามันก็ไม่มีใครเศร้าตลอดเวลาขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็ปะปนกันไป
อืม
เธอคงแบกความหวังมากเกินไป
ก็คือแน่นอนว่ามันมันมีแบบความรู้สึกของผมอยู่ในนั้นอยู่แล้วแบบในเรื่องของความความไม่ happy ความแบบแตกสลายอะไรแบบนั้นแทบจะแบบเขาเรียกว่าน้ำตาซึมเวลาที่เขียนเพลง
ครับ อืม
เสร็จแล้วผมเป็นคนอ่อนไหวเป็นคน sensitive ทุกเพลงแทบที่ผมเขียนเสร็จคือมีน้ำตาหมดเพราะว่าแบบมันมันอินใช่ครับแทบทุกเพลงครับเพราะว่าเรานึกออกไงความรู้สึกมันเป็นแบบไหนอะไร
ครับ แทบทุกเพลงเหรอ อืม อืม
เธอยังอยู่ตรงนั้น
ผมก็อยากจะบอกว่าในบางครั้งที่เสียใจก็ยินดีให้น้ำตาไหลไม่หยุดได้อะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าแบบนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ายิ่งเราแบบเอามันออกได้เยอะเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่เราก็ยิ่งแบบใช้ชีวิตในวันต่อไปได้ได้เร็วขึ้น
แต่ว่าเรารู้สึกว่าทุกคนสามารถร้องไห้ได้
ใช่ผมว่าทุกคนสามารถร้องไห้ได้เกิดมาก็ร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออก็ก็ไม่ผิดแปลกที่จะแบบโตขึ้นก็ยังต้องร้องได้อีกอะไรเงี้ยหกล้มตอนเด็กๆก็เจ็บก็ร้องไห้ก็โตมาก็ล้มอีกก็ร้องไห้ก็ไม่น่าจะแปลกอยู่ดีอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยมันเป็น สิ่งที่เราจะต้องเจอในทั้งชีวิตเราซะด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าทำความรู้จักมันดีกว่าเออแบบว่าเออจับมือ shake hand กับแม่งไปเลยว่ากูรู้จักกับมึงแล้วนะ แล้วก็หลังจากนี้กูอาจจะแบบร้องไห้ น้อยกว่าเดิมแล้วนะ
เหมือนเรามีความสุขก็ยิ้ม เพราะฉะนั้นเราเศร้าก็ควรจะร้องไห้ได้อย่างนั้นนะ
ใช่ ใช่ใช่มันแค่นั้นเลยแบบว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบว่าไม่ได้นะโตแล้วห้ามร้องมันไม่ไม่ไม่ใช่อะมันไม่ได้แบบนั้น
ฟังเพลงของมนัสวีว่าเศร้าแล้ว ลองเลื่อนไปดูใต้คอมเมนต์ ใน เอ็ม วี อะไรเงี้ย บางทีชีวิตจริงมันเศร้าแล้วก็เจ็บปวดกว่ากว่าในเพลงอีกนะอะไรเงี้ย
ใช่อันนั้นเขาเรียกเหมือนที่เขาชอบเรียกกันว่าหนังชีวิตคือคอมเมนต์ของแต่ละคนนี่แบบเราก็คิดว่าเราเจอเรื่องที่แบบแย่แล้วนะแล้วเราเขียนเพลงนี้ได้ก็ไล่อ่านแบบบางคนก็หนักกว่าใน
อืม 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 อืม
เอ็ม วี ซะด้วยซ้ำแบบโหหนักกว่าตัวละครอีก
อืม
หนักกว่าผู้เขียนอีกแบบโอ้โห
อืม
มันแบบชีวิตจริงมันโหดร้ายเอาเรื่องนะเดี๋ยวนี้แบบทุกคนใช้พื้นที่เหล่านั้นของคอมเมนต์เพลงเป็นที่ระบายแบบเรื่องของแต่ละคนว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วที่สำคัญคือในแต่ละเม้นต์ก็จะมีเพื่อนอีกหลายๆคนที่เข้าไปแบบว่าเอ้ยเคยเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกันหรือ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ผ่านวันนั้นไปได้อะไรผมว่ามันก็รู้สึกแบบ fulfill หรือว่า heal ใจของของคนที่ได้รับความรู้สึกที่กระทบกับจิตใจอยู่แล้วว่าแบบเออมีมีคนที่เจอเรื่องคล้ายๆกับเราอยู่นะ
อืม ให้กำลังใจกัน
ใช่ ให้กำลังใจกันใช่ครับแบบนี้
อืม
ชีวิต มันมันแบบว่าใช่อย่างที่เราตามหาหรือยังครับผมว่ามันก็ถ้าเราตอบกันตรงนี้ก็คือว่ามันก็คือใช่แล้วแหละเพราะว่า เรายังคุยกับคนในวงคุยกับเพื่อนว่าแบบอยากทัวร์จนร้องไห้กลับบ้านอะไรเงี้ยก็วันนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นแล้ว ก็อยากกลับมานอนบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบเออแล้วก็อยากมีคนฟังแล้วก็ไปร้องแล้วแบบว่าฉันไม่ต้องร้องเต็มเพลงอ่ะเอาช่วยกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนแบบ
ช่วยร้องหน่อย
อิมแพคกลับมาเงี้ยแบบณตอนนี้นะความรู้สึกกับบวกกับความฝันที่เราคุยกันหน้าบ้านกับคนในวงว่าแบบเอออยากเป็นแบบนี้อยากมีแบบนี้ผมว่ามันก็มันก็
อืม
success ในระดับหนึ่งแล้วอะไรครับในในปัจจุบันอะไรเงี้ยมันก็ happy ดีครับ ยังจำได้เลยว่าเราทักกันแบบไหน ยังจำได้เลยเรื่องราวมันสวยงามสักเท่าไร
ถ้าจะมีสักเพลงสักเพลงที่เหมาะกับชีวิตเราตอนนี้บางคิดว่ามันจะเป็นเป็นเพลงอะไรความเชื่อ
เพลงของ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันนะ นึกไม่ค่อยออกเลยเนี่ยเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าทำงานทุกวันอยู่กับเพลงทุกวันก็เลยไม่ค่อยได้ฟังเพลง
แล้วแต่แล้วแต่ถามเล่นๆถามเล่นๆอ่า อ่า
หนักไปทางเอ่อ The Ghost อะไรพวกนี้ <laughs> เรื่องผีเรื่องตลกก็มาดิครับแล้วก็พระเครื่องอะไรเงี้ยผมผมจะไปทางนั้นสมาธิอะไรแบบนั้น